สายเซาะสายแซะ อกจะแตก บอกยอดวิวไม่เป็นธรรมชาติ แต่ต่างชาติแห่ทำรีแอคชั่น ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อยเฮา เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้ว ก็ต้องบอกว่าเนาะครับผมเนาะ ก่อนที่อีหล่าน้อยเฮาจะปล่อยเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักออกมาพี่น้อง มีสายเซาะสายแซะเนาะครับผมเนาะ ออกมาคอมเมนต์ว่ากระแสอีหล่าน้อยเฮาตก กระแสหมดแล้ว กระแสตกแล้ว ปล่อยเพลงออกมาจักจะถึง 300,000 วิวบ่ ว่าซั่นเด้ ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันวัดกันที่ผลงานเนาะครับผมเนาะ เป็นจั่งใดแน่เมื่ออีหล่าน้อยปล่อยเพลงออกมา สาวส่ำน้อยคอยฮัก 1 วัน 1,500,000 วิว ตอนนี้เนาะครับผมเนาะ ยอดวิวอีหล่าน้อยเฮาอยู่ที่ 1,800,000 จะ 1,900,000 แล้วเนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องยอดวิวอาจจะทะลุ 2 ล้านวิวเนาะครับผม และที่สำคัญเนาะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานรู้สึกดีใจแทนอีหล่าน้อยเลย คือมีช่องยูทูบต่างประเทศพี่น้อง มียูทูบต่างประเทศนำเพลงของอีหล่าน้อยเฮา สาวส่ำน้อยคอยฮัก ไปทำรีแอคชั่นพี่น้อง หลายๆ ช่องเนาะพี่น้อง บ่าวอีสานเข้าเบิ่งเป็น 10 ช่องพู้นเด้อพี่น้อง ที่นำเพลงของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ไปทำรีแอคชั่น และกะมีแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาตามไปให้กำลังใจ FC ต่างประเทศเนาะครับผมเนาะ FC ต่างชาติพี่น้องที่เพิ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็น นี่ล่ะเขาว่าบ่เว้าหยังหลาย บ่คุยหยังหลาย บ่โม้หยังหลายดอก เอาผลงานอุดปากดีกว่านะครับผมเนาะ เอาผลงานเป็นที่ตั้ง เอาผลงานเป็นที่พิสูจน์ดีกว่าว่ากระแสตกจริงไหม มีกระแสจริงไหม ทำไมกระแสตก ทำไมยอดวิวไม่เป็นธรรมชาติ ทำไมต่างชาติถึงนำไปทำรีแอคชั่นล่ะ อันนี้ก็ฝากถามกลับไปนะครับผมเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเซาะ อย่าทำตัวเหมือนกบในกะลาเนาะ ออกมาจากกะโปบักพร้าวแหน่ จะได้เบิ่งว่าโลกเขาไปฮอดใดแล้ว จะได้เบิ่งว่าเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยเนี่ย เขาไปทั่วโลกแล้ว ไปติด 34 เนาะครับผมเนาะ อันดับ 34 ของ มิวสิกวิดีโอยอดนิยมระดับโลกแล้ว ออกมาจากกะลาแหน่ มาเบิ่งแหน่ว่าโลกเขาไปฮอดใดแล้ว แล้วก็เข้าไปเบิ่งช่องต่างประเทศแหน่เด้อ เพิ่นทำรีแอคแล้วเพิ่นชื่นชอบ เพิ่นยินดีกับผลงานอีหล่าน้อยปานใด เพิ่นยินดีกับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดไหน เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อ อย่าอยู่ในโลกแคบๆ ของเจ้าของหลาย เปิดโลกทัศน์ตัวเองแหน่เนาะครับผมเนาะ เติมเน็ตโทรศัพท์มาก็ฮู้จักเบิ่งอิหยังที่มันสร้างสรรค์แหน่ บ่แม่นว่าเติมเน็ตโทรศัพท์มาจ้องที่จับผิด จ้องที่จะเซาะจะแซะผู้อื่นอย่างเดียวเนาะ เบิ่งอิหยังที่มันสร้างสรรค์แหน่ ชีวิตจะได้มีความสุขเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝากไว้ให้คิดเนาะครับผมเนาะ สายเซาะ สายแซะ สายเสี้ยมทั้งหลาย เบิ่งอิหยังที่มันสร้างสรรค์แหน่ เบิ่งแหน่ว่าเขาไปฮอดใดแล้ว ออกมาจากกะลาแหน่เนาะครับ อย่ามาแสดงความโง่เนาะครับผมเนาะ ความอิจฉาตาฮ้อน ความทุกข์ทรมานในใจเจ้าของ ให้คนเขาได้ว่าได้ซ่าได้ลือเถาะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะครับผม มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นวันบุญแล้วเด้อพี่น้อง บ้านอีหล่าน้อยเฮา ที่วัดหนองคูเนาะครับผมเนาะ เป็นงานบุญกฐิน วันที่ 1 พฤศจิกา ที่ครอบครัวอีหล่าน้อยเฮาเนาะพี่น้อง รับเป็นเจ้าภาพกองกฐิน พี่น้อง เป็นเจ้าภาพกองกฐิน ถือว่าเป็นเจ้าภาพปีแรกของครอบครัวอีหล่าน้อยอย่างเป็นทางการเนาะครับผมเนาะ ที่วัดหนองคูพี่น้อง มื้อนี้ก็มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงในช่วงค่ำเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับ FC หลายผู้หลายคนเนาะครับผมเนาะ กะมุ่งหน้าพี่น้องไปที่จังหวัดศรีสะเกษ บ้านหนองคูเป็นที่เรียบร้อย บางคนถึงงานตั้งแต่เมื่อวานเนาะพี่น้อง ถึงบ้านอีหล่าน้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว บางคนกำลังเดินทางอยู่ แล้วบางคนอาจจะถึงมื้อนี้ บางคนอาจจะเดินทางเช้านี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ถึงช่วงอาจจะเย็นๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อ เดินทางปลอดภัย ไปกลับปลอดภัยเนาะครับผมเนาะ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ก็ถือว่าไปเอาบุญนำกันเนาะครับผมเนาะ ไปเฮ็ดบุญร่วมกันกับครอบครัวอีหล่าน้อยเฮา หลายคนเนาะครับผมเนาะ ก็สอบถามบ่าวอีสานเข้ามาคือกันว่า บ่าวอีสาน เจ้าบ่ไปบ้านลูกสาวบ่ เจ้าบ่ไปบุญกฐินบ้านอีหล่าบ่ปีนี้นะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดคลิปลงหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้อง เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ ที่สุขภาพร่างกายพี่น้องตอนนี้บ่อำนวย อันนี้เราก็ต้องเว้ากันตรงๆ สุขภาพร่างกายเราไม่ดีนะครับผม เดินเหินลำบากพี่น้อง การเดินทางของบ่าวอีสานหลายคนก็จะฮู้เนาะพี่น้องว่าการเดินทางมันใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมงเนาะครับผม และบ่าวอีสานก็บ่ได้มีรถประจำตัวพี่น้อง ถ้าไปเนาะครับผมเนาะ ต้องไปรถประจำทาง ไปรถสาธารณะพี่น้อง มันต่อหลายต่อ แล้วก็การเดินทางเนาะครับผมเนาะ มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยสำหรับสุขภาพร่างกายต่อสังขารบ่าวอีสานตอนนี้ การนั่งโดนๆ พี่น้อง มันก็มีผลตอนนี้สำหรับตัวบ่าวอีสาน การยืนนานๆ เดินก็ไม่สะดวกเนาะพี่น้อง นั่งนานๆ ก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับผมเนาะ สำหรับอาการที่บ่าวอีสานเป็น บ่าวอีสานเป็นมาน่าจะเป็น 10 ปีแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับโรคนี้ ก็ได้ไปหาหมอแล้ว ไปปรึกษาหมอแล้วนะครับผมเนาะ หลายหมอก็แนะนำให้ผ่านั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวอีสานก็ไม่ยอมผ่านะครับผมเนาะ เฮารู้สึกว่าการผ่าแล้วเฮาจะกลับมาใช้ชีวิตประจำวัน มันสิบ่เป็นปกติเนาะพี่น้อง ทางบ่าวอีสานก็เลยตัดสินใจที่จะบ่ผ่าล่ะพี่น้อง ก็ตามที่ได้เฮ็ดคลิปลงไปเนาะครับผม ถึงร่างกายจะบ่ได้ไปเนาะครับผมเนาะ แต่ส่งใจไปซอยเด้อพี่น้องเด้อ ส่งใจไปซอยอย่างเต็มที่ ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับผมเนาะ ที่เดินทางไป ที่ได้ไปหน้างาน เบิ่งแยงซอยกันนะครับผมเนาะ คนที่ไม่ได้เดินทางอย่างบ่าวอีสานเนี่ย ส่งใจไปช่วยนะครับผมเนาะ แล้วก็ร่วมทำบุญกันไปนะครับผม ถึงจะไม่ฝากนะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนไปด้วยใจพี่น้อง อยากไปซอยงาน อยากไปร่วมงานบุญกฐินบ้านอีหล่าน้อยอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ทุกคนไปด้วยใจ ไปด้วยความฮักความเอ็นดูนะครับผมเนาะ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนอีหล่าน้อยเฮาอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าบ่าวอีสานรู้สึกเสียใจบ่ที่บ่ได้ไป มันก็มีเสียใจอยู่เด้อพี่น้อง เก็บเอามาฝันสองคืนสามคืนติดต่อกันพี่น้องว่าได้ไปงานเนาะครับผม เฮาอยากไปพี่น้อง ใจเฮาอะมันอยากไปอยู่แล้วเนาะผม แต่ว่าร่างกายแล้วก็การเดินทางพี่น้อง มันไม่อำนวยต่อสุขภาพบ่าวอีสานนี่แหละ ถ้าบ่าวอีสานมีรถประจำโตเนาะครับผมเนาะ คงจะเดินทางไปแล้วพี่น้อง มีแค่มอไซค์พี่น้อง ก็ขี่ไปก็บ่ฮู้ว่าจะฮอดบ่ อันนี้ก็รู้สึกเสียใจเนาะครับผมเนาะ สำหรับตัวบ่าวอีสานเอง ครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับเพลงของอีหล่าน้อยเฮา สาวส่ำน้อยคอยฮัก แล้วก็มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ใครได้ไปงานบุญกฐินบ้านอีหล่าน้อยแหน่ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องตามภาษา FC อีหล่าน้อย อาจจะมีหลายๆ เรื่องมาเว้าในคลิปเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม